สวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ วันนี้นะครับก็อ่ะเรามีนัดกันเช่นเคยนะครับในวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับก็เป็นอารอบสุ่มกาชาปองคันเบ็ดนะครับ volume ที่ สอง นะครับก็วันนี้นะอ่าเบ็ด Exclusive นะครับก็เป็นของเอเป้นะครับนะอ่าวันนี้ก็คริปโตบอยก็มี whitelist ด้วยนะครับหนึ่งสิทธิ์ด้วยกันนะครับเพราะว่าไปร่วมสนุกในอาของช่อง Stocker Down มานะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ whitelist มาเนาะนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำการอ่าสุ่มกาชาปองคันเบ็ดนะครับในรอบ whitelist ในรอบหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวคริปโตบอยได้อะไรนะครับนะก็ อ่ะไปติดตามชมกันนะครับแล้วก็ ในการสุ่มกาชาปองนะครับคันเบ็ดในรอบ whitelist นี้นะครับก็มาสุ่มที่เดิมนะครับที่เว็บไซต์ Bitkub nft นะครับตรงนี้ก็เป็น Fishing Rod Volume สอง นะครับนะก็คริปโตบอยมี whitelist ด้วยกันหนึ่งสิทธิ์นะครับนะก็ทีแรกทางทีมงานนะครับบอกว่าหนึ่ง whitelist นะครับจะสุ่มได้ถึงสามชิ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ่ะสามชิ้นคริปโตบอยจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็เวลาทุ่มครึ่งนะครับมาถึงแล้วนะครับนะเวลาที่เพื่อนๆรอคอยกันนะครับก็อ่าในรอบนี้นะครับหนึ่ง whitelist นะครับอ่ะทำไมมัน มันกดบวกเพิ่มไม่ได้ล่ะนะเราจะสุ่มทีเดียวสามสิทธิ์นะครับนะครับอ่ะต้องมีอะไรผิดพลาดทางทีมงานแน่ๆเลยนะครับนะอ่ะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะอ่ะพิมพ์เลขสามก็ไม่ได้นะครับกดบวกกดลบอะไรไม่ได้เลยเนาะ ทางทีมงานน่าจะมีผิดพลาดทางเทคนิคแน่ๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มหนึ่งสิทธิ์แรกกันก่อนละกันเนาะนะครับก็อ่ะนี่เลยนะทำให้ถูกต้องนะนะครับนะกลัวว่าเราจะเป็นบอทแน่ๆเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าสิทธิ์ whitelist นะครับอ่าสิทธิ์แรกจะได้อะไรโอ้โหนะครับ <laughs> เกลือมาเลยนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหเค็มปีมาเลยนะครับนะแล้วก็น่าจะเป็นระดับ normal หรือถึง rare นี่แหละนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับก็อ่ะรอบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะได้แค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับนะก็โอ้โหเดี๋ยวต้องรอทีมงานดูก่อนนะว่า มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับนะเพราะว่าทีแรกทางทีมงานนะครับบอกว่าหนึ่ง whitelist นะครับจะสุ่มด้วยกันสามคันเบ็ดด้วยกันนะครับก็สุ่มไปได้แค่หนึ่งคันเบ็ดเท่านั้นนะครับนะก็โอ้โหเกลือเค็มจัดๆเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะก็รอบที่แล้วนะครับนะรอบที่แล้วอ่ะได้ของดีเนาะระดับ epic นะครับรอบนี้น่าจะได้ระดับธรรมดานะครับเพื่อนๆนะก็โอ้โหนะแอบนั่งเช็ดน้ำตาแป๊บหนึ่งนะครับนะก็นะครับไม่เป็นไรรอบนี้ไม่เป็นไรนะครับ whitelist ยังยังได้รอบสามอีกหนึ่งรอบนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สุ่ม whitelist รอบหน้านะครับสวัสดีครับ